สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ่อมตู้เย็น Panasonic 6.3Q ตัวนี้อาการของมันก็คือคอมทำงานแต่ตู้เย็นไม่เย็น เดี๋ยวเราลองไปตรวจเช็คกันดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็คอมทำงานไฟเข้าปกติ อยู่ข้างในก็มีเสียงน้ำยาดัง จ๊อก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 อยู่แต่ไม่เย็น ไม่เย็นอะไรเลย ข้างๆประตูก็ ข้างๆตู้ก็ ไม่ร้อน แสดงว่าตู้นี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำยา เดี๋ยวเราลองไปตรวจเช็คกันดูครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานปกติ คอยล์ร้อนก็ไม่ร้อน คอยล์ร้อนก็ไม่ร้อนนี่ก็ dryer ก็ไม่ร้อน ตัวนี้น่า ระบบน้ำยาน่าจะรั่ว แต่เราต้องแยกก่อนว่า น้ำยาจะรั่วคอยล์เย็นหรือคอยล์ร้อน เดี๋ยวเราจะไปเช็คดูครับผม เครื่องนี้ดูจากสายตาแล้วตามข้อต่อต่างๆ หรือว่าอยู่ในช่องฟิต ไม่มีน้ำยาซึมออกมา ตัวนี้ แสดงว่ามันอาจจะรั่วข้างใน เดี๋ยวผมจะทำเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะทำการแยกคอยล์ร้อนคอยล์เย็นออก แล้วก็อัดไนโตรหาเช็ครอยรั่ว ดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ เชื่อมแยกระบบออกมา เรียบร้อยแล้วแยกระบบคอยล์ร้อนคอยล์เย็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น คอยล์ร้อนก็จะออกมาหา dryer ตัวนี้ แล้วก็คอยล์เย็น ฝั่งนี้ก็จะออกมาปลาย tap tube ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ได้อัดไนโตรทิ้งไว้แล้ว ทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นแยกข้างหาเพราะหารอยรั่วว่ามันรั่วคอยล์ร้อนหรือคอยล์เย็นครับ ก็ได้อัดไนโตรไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีหรือ1 ชั่วโมง เราจะมาดูว่า เกจข้างไหนมันจะตกตกนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ ถ้าฝั่งไหนตกนิดเดียวก็ฝั่งนั้นก็คือรั่ว เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจเช็คดู จากที่เราอัดไนโตรทิ้งไว้ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะตัวนี้ ปรากฏว่า รั่วทางโลรั่วทางคอยล์เย็น ปกติผมจะอัดไว้ประมาณ144 psi ตัวนี้ก็ตกลงมาเหลือ136 psi แสดงว่าคอยล์เย็นรั่ว คอยล์ร้อนปกติเดี๋ยวเราไปหา รอยรั่วกันอีกต่อไปว่าคอยล์เย็นมันรั่วอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราถอดช่องฟิตออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าเราอัด ไนโตรหรือลมเข้าไปแล้ว เอาฟองน้ำใส่สไลด์ไล่หาไม่เจอนะครับตัวนี้ยากมากครับนี่ครับ ตัวมันเสียไอตัวที่มันรั่วนะนี่เห็นไหม นี่มันรั่วอยู่ข้อต่อตรงนี้ เห็นไหมเห็นฟองอากาศขึ้นมาไหม เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นฟองอากาศเล็กๆไม่ออกข้อต่อตัวนี้ ยากมากอาการนี่แน่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่รั่วแค่นี้นิดเดียวเองเห็นไหม เป็นอาการยากมากแบบนี้นะเราจะหาจุดรั่วไม่เจอ เราจะปล่อยผ่านไปไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ให้เราถอดช่องฟิตออกมาข้างนอกกันนะช่องฟิตตรงนี้ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกแล้วก็อัดในโต๊ะประมาณ160ไม่เกิน106ไม่เกิน170 PSI นะครับตัวนี้ถึงจะเจอนะครับอัดแบบ140 PSI ไม่เจอต้อง160กว่าเกือบ170แต่อย่าเกิน170นะครับ ช่องฟิตก็ ไม่เสียรูปหรอกครับตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมปิดรอยรั่วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าให้เหมือนเดิมแล้วผมจะทำการเติมน้ำยาครับผมเดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ตัวนี้ง่ายครับตัวนี้มันมีรูให้เสียบเข้าไปตัวนี้ง่ายถ้าตัวไหนไม่มีรูเราก็ตัดนะครับต้องตัดออกมาเชื่อมข้างนอก รอยรั่วข้างนอก ครับผม แต่ของ Panasonic ตู้นี้ดีหน่อย ครับผมมันมีรูให้เสียบเข้าไปเดี๋ยวประกอบให้เข้าที่เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยากันครับ ตอนนี้ผมได้เชื่อมปิดระบบไว้เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนไดเออร์ตัวใหม่ ผมได้ อัดในโต ไว้เพื่อจะเช็ครอยรั่วเพื่อจะความรอบคอบผมจะเช็ครอยเชื่อม ที่ผมเชื่อมไว้ เพื่อความรอบคอบจะได้จบงานทีเดียวว่ารอยที่เราเชื่อมนี่มันรั่วไหม ครับเพื่อความไม่ประมาท เราช่างสามหัดซ่อมเราก็รอบคอบไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาแก้งานทีหลังขนาดช่างใหญ่ๆก็ยังบางครั้งก็ยังเชื่อม รั่วได้ครับ ถ้าเราไม่เช็คให้รอบคอบนี้ก็ไม่มีรอยรั่วก็โอเคปกติ เดี๋ยวผมก็จะแว็กเติมน้ำยาเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแว็กแค่ประมาณ15นาทีก็พอแล้วนะครับก็ให้เข็มตกลงมาอยู่เลข0นี่นะเลข30นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแว็ก15 นาทีครับตัวนี้เป็นน้ำยา R600 นะครับตัวนี้ น้ำยา R600 นี่เห็นไหมที่คอมก็ เป็นน้ำยา R600 ตัวนี้ความจุของตู้นี้อยู่ประมาณ35 กรัมนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเติมน้ำยาครับตรงนี้ เราก็เปิดถังก่อนนะ เปิดถัง น้ำยาก่อน แล้วก็ไล่อากาศนิดนึง อันนี้เป็นน้ำยา R600 เราก็ค่อยๆเติมเอานะครับน้ำยา R600 เพราะว่ามันเป็นถังมันจะแรง นี่ครับ35 กรัม ไดเออร์เริ่มอุ่นๆร้อนๆพอร้อนก็เริ่มร้อนนะ ตัวนี้ผมจะเติมอยู่ประมาณนี้นะครับติดลบอยู่ ใต้เลขศูนย์นิดนึงนะครับตัวนี้ เราไม่มีตาชั่งเราก็กะประมาณเอาครับผม จากประสบการณ์ ที่ทำมานะครับตัวนี้ผมเติมน้ำยาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมปิดระบบนะครับตัวนี้เป็นระบบน้ำยา R600 นะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับปลอดภัยมากที่สุดนะครับตัวนี้ เราเช็คดูก่อนนะ ว่าเรา หนีบตัวนี้ล็อกแน่นไหมนี่แล้วก็เอามือปิดดูอย่างนี้ก็ได้ บอกไหมหรือว่ายังไม่ปลอดภัยอีกก็ ใช้ สไลด์ใส่น้ำยาตัวนี้ว่ามันจะมีแก๊สออกมาไหมตัวนี้ไม่มีออกมาครับตัวนี้ก็ปลอดภัยดี ก็สามารถตัดเชื่อมได้ก็ ใช้ความระมัดระวังถ้าเราไม่ประมาท ทุกอย่างก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมใช้คัตเตอร์ตัดเอาผมจะไม่ใช้ไฟเป่าเอานะถ้าใช้ไฟแก๊สเป่าเอาก็ มันค่อนข้างจะ อันตราย save ไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นน้ำยา R600 มันติดไฟไวมากมันเพราะว่ามันเป็นแก๊ส ครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมปิดระบบเลยคราวนี้ เรียบร้อยแล้ว โอเคก็ไม่ยากครับน้ำยา R600 จากที่เราเชื่อมปิดรอยรั่วแล้วก็เติมน้ำยามาดูครับ มาดูข้างใน ตู้นี้เป็นน้ำยา R600 เย็นเร็วมากเลยครับผมแป๊บเดียวก็เป็นน้ำแข็งแล้วตัวนี้ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับ